ไปติดตามการลงพื้นที่ขององคมนตรีค่ะ องคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางตรวจไปเยี่ยมการดำเนินมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศด้านการผลิตและพัฒนาครูและด้านการยกระดับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆโดยคณะครุศาสตร์เน้นการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรกระบวนการผลิตครูและการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะเพื่อบ่มเพาะนักศึกษาครูให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพครูมีจิตวิญญาณความเป็นครูและทักษะสำหรับครูในศตวรรษที่ 21 โดยเฉพาะทักษะด้านการใช้ภาษาอังกฤษ ทักษะด้านดิจิทัล และทักษะในการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
สำหรับคณะวิทยาการจัดการ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณะเทคโนโลยีการเกษตร มีการมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตและการพัฒนากำลังคน ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ตอบโจทย์การพัฒนาเชิงพื้นที่และความต้องการของประเทศ เน้นสาขาที่เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยว ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกษตร อาหาร รวมไปถึงหลักสูตรเชิงบูรณาการ โดยได้มีการร่วมมือของสถานประกอบการในพื้นที่ในการจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงการส่งเสริมให้นักศึกษาค่ะมีรายได้จากการทำงานระหว่างเรียนค่ะ
ในโอกาสนี้องคมนตรีได้พบปะพูดคุยกับผู้นำนักศึกษาเพื่อร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆซึ่งมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนอย่างมุ่งเป้าในการปรับกระบวนการจัดการศึกษามีกระบวนการใช้พัฒนา soft skill โดยกระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ตัวนักศึกษาให้กลายเป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมนอกจากนี้ค่ะยังได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอนของคณะครุศาสตร์ซึ่งองคมนตรีได้ให้ข้อแนะนำด้านต่างๆด้วยค่ะ